Bonjour 안녕하세요 Xin chào 你好 မင်္ဂလာပါ สบายดี สรันซูสตรีสำหรับพี่น้องชาวกัมพูเดียด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าครับ พบกับพี่ชาติไร้กังวลอีกแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้มาไลฟ์สดเพราะว่ามีธุระรีบไปตอนเช้าด่วนนะครับ กลับมาอีกทีก็ค่ำแล้ว สวัสดีทุกท่านนะครับ ทานกาแฟครับ วันนี้ทานมัทฉะ มัทฉะ เหมือนชาเขียวครับรสชาติ สวัสดีน้องๆนะครับ สวัสดีน้องๆน้าๆหลานๆทุกคนนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่สมบัตินะครับ สวัสดีน้องวาวานะครับ ที่เข้ามาเมื่อวานนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีน้องไฟนะครับ น้องสถาพร สวัสดี นักศึกษาแอนิเมชันนะครับ สวัสดี IP กุ้ง แล้วก็ไพวันพะเยานะครับ สวัสดีหนุ่มติดเกมด้วยนะครับ สวัสดีนาราโตการาชินะครับ น้องเต้ยอาโย แล้วก็ ท้าวบุญฝนสปปลาวเด้อสบายดีเด้อสบายดี สบายดีท้าววรพินเด้อสปปลาวครับนะ สวัสดีนายครับกาญจนบุรีนะ แล้วก็อคไฟนะครับอคไฟ สวัสดีบูชายันอีทุกคนนะครับ <coughs> อารันซูสเตร My friend from Cambodia Amo Shipper my friend from กะเหรี่ยง จังหวัดตากครับ and แม่ฮ่องสอน ฟังเพลงไปเป็นปิดไปเป็นช่วงๆนะครับ เพราะว่า เปิดต่อเนื่องไม่ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับขอฝากกดไลค์ด้วยนะครับ พี่ชาติไร้กังวลนะครับ ทานกาแฟมานั่ง พูดคุยกันยามเช้าครับ พูดถึงเรื่อง สารพัดสารเพว่ากันไปฟังเพลงไปด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Thank you so much. โอ้ Hello my guy. Thank you so much. Thank you for like for me. Thank you, very good. สบายดีเด้อพี่น้องชาวลาวเด้อสบายดี 안녕하세요. 你好. Xin chào, my friend from Vietnam. Oh, hello my friend, seven man in this live. สวัสดีครับทั้งเจ็ดท่านนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ Thank you for like for me. My name ชาติ from Thailand เชียงใหม่ ชื่อชาตินะครับ พี่ชาติไร้กังวลอยู่เชียงใหม่นะครับ ลุงชาติ <laughs> ลุงชาตินะครับ สบายดีเด้อพี่น้องชาวลาว ก็สวัสดีพี่น้องชาวอีสานด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวกาญจนบุรีด้วย แล้วก็เพชรบูรณ์ด้วยนะครับ ใครอยากจะฝากช่องแล้วก็พิมพ์อะไรเข้ามาฝากได้นะครับ ว่ามาจากช่องอะไรแล้วก็ฝากให้ไปติดตามกันและกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ก็จะเปิดปิดเปิดเพลงเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อเป็นการตัดไม่ให้มันติดลิขสิทธิ์นะครับ เพราะวันนี้มีข่าวดีก็คือช่องของลุงชาติช่องของพี่ชาตินะครับ ช่องนี้พี่ชาติไร้กังวลวันนี้ก็น่าจะได้ครบ100เหรียญละก็จะได้รับเงินละ <laughs> ดีใจกับตัวเองด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีพี่สมบัตินะครับเผื่อมาดูย้อนหลังนะเมื่อวานนี้ไปตกปลาได้ปลาหรือเปล่าพี่สมบัติ เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปตกครับ สวัสดีทั้ง8ท่านนะครับ Thank you my guy. Hello my guy. Thank you like for me. โอ้12ท่านแล้วครับ ขอบคุณมากครับ โอ้สุดยอดครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับพี่ชาติไร้กังวลนะครับ มาไลฟ์สดเพื่อทำความรู้จักผู้คนนะครับ ใครอยากจะฝากช่องจากอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับ มาจากที่ไหนนะครับ ชาติไร้กังวลเชียงใหม่ครับ I am ชาติ from เชียงใหม่ Thailand. Thank you This life for me. Thank you.
ก็ตื่นเช้ามาก็ออกกำลังรีแลกซ์กันไปฟังเพลงไปจะได้สดชื่นร่างกายจะได้กระปรี้กระเปร่านะครับ <coughs> ปิดเพลงเป็นระยะระยะเพราะว่า <laughs> ถ้าปิดเปิดต่อเนื่องเนี่ย มันจะมีเตือนขึ้นมาว่า วิดีโอไลฟ์สดของคุณมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงของคนอื่นนะครับ <laughs> มันไม่เหมือน TikTok นะ TikTok นี่สามารถเปิดได้นะครับ การไลฟ์สดของช่องพี่ชาติก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับไม่ใช่ว่า จะมาสนุกสนานอะไรเพราะว่าเพิ่งตื่นนะฮะ <laughs> ตื่นเช้ามาทานกาแฟก็ พูดจา นะครับทักทายกันนะครับแล้วก็มีประสบการณ์อะไรก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับในเรื่องของการทำคลิปในเรื่องของการตกปลานะครับ ทำยังไงให้ตกปลา แล้วก็ทำคลิปไปด้วยให้มันมีคนดูนะครับก็พอได้เงินเป็นค่าขนมค่าอะไรไปก็ยังดีนะครับเนาะ ใครอยากสนใจก็ทักขึ้นมานะครับ สวัสดีทั้ง9ท่านนะครับโอ้โหขอบคุณมากครับมี1ไลค์แล้วครับโอ้โหสุดยอดครับ Thank you so much like for me very good กดไลค์ไม่ได้เสียตังค์นะครับกดฟรีนะครับ กดฟรีไม่เสียเงินนะครับ ถ้าเรากดไลค์ให้คนอื่นวันหน้าเขาก็จะกดไลค์ให้เรามันก็เหมือนกันนะครับในการทำ โลกโซเชียลยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok อะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราไม่ไปกดให้คนอื่นเลยนะครับแอบส่องอย่างเดียว <laughs> มัน ก็ไม่ดังนะครับ <laughs> ถ้าเราจะทำช่องมั่งหรือว่าอะไรเนี่ยก็ไม่มีใครรู้จัก ถึงแม้จะทำก็จะโตช้านะครับ เขาเรียกว่าสร้างเพื่อนไว้เยอะๆมันไม่ได้เสียหลายอะไรนะครับ คอมเมนต์บ้างอะไรไปเรื่อยๆ รันซูสเตรยพี่น้องชาว กัมพูชานะครับสวัสดีด้วยนะครับ พี่ชาติไร้กังวลอยู่เชียงใหม่ครับตกปลา วันนี้ มืดๆนะฮะฝนเหมือนจะตกนะครับ ตัดเพลงเป็นระยะระยะ <laughs> วันนี้มีความรู้สึกเหมือน ไม่ค่อยมีรถผ่านนะเพราะว่าใกล้ๆนี้มันจะเป็นถนนนะครับ ปกติเสียงรถผ่านเขา เยอะมากตอนเช้านะครับคนรีบกันไปโรงเรียนส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนกันนะครับเด็กๆช่วงนี้น่าจะปิดนี่ที่นี่ปิดเทอมแล้วนะครับ ไม่รู้ทาง น้องๆที่โน่นปิดหรือยังเอ่ย ที่ เชียงใหม่เนี่ยปิดแล้วนะครับปิดตั้งแต่วันที่10กว่านิดนึงประมาณ11อะไรปิดแล้วนะครับปิดเทอม <coughs> ก็ฝากกดไลค์ด้วยครับก่อนไปก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ใครไปตกปลาก็อย่าลืมใส่กันแดดนะครับ <laughs> พี่ชาติเคยไปตกปลาทริปก่อนๆโน้นนะครับโอ้ยหน้าดำหมดนะครับ เพราะไม่ชอบใส่เสื้อแขนยาวเสื้อผ้าร่ม มันรู้สึกร้อนแล้วก็รู้สึกอึดอัดนะครับก็เลยใส่เสื้อยืดแบบนี้แหละไปฮะแต่งตัวง่ายๆไป แล้วก็ใส่หมวกแก๊ปไปฮะ ปรากฏว่าหน้านี่โดนแดดดำฮะ <laughs> ปกติอยู่บ้านก็ ไม่ค่อยดำเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้มัน แดดแรงนะครับ ใส่โลชั่นเพราะว่ามันก็ต้องฟื้นฟูผิวหน่อยครับไม่งั้น ผิวเราจะแห้งแตกนะครับ แล้วมันก็จะหอมด้วยนะฮะเวลาเรา นั่งอยู่เงี้ยมันก็สดชื่นดีครับ ถ้าเราไม่ใส่อะไรมันเหม็นขี้ฟันตัวเองฮะ ไม่มีอะไรดีขึ้นชีวิตวันใหม่ มีแต่กลิ่นขี้ฟันตัวเอง เขาบอกว่าบางคนบอกว่าอะไรนะ เวลาเราใส่โลชั่นเนี่ย ก่อนออกบ้านนะเราไปปั้นอาหารปั้นเหยื่อตกปลาเนี่ยมันจะมีกลิ่น ปลาจะได้กลิ่นเหยื่อ <laughs> มันจะรู้สึกว่ามีโลชั่นติดอยู่ที่เหยื่อจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้พี่สมบัติเคยลองหรือยังฮะ มันจะมีเวลาใส่โลชั่นทาผิว ก่อนออกบ้านไปตกปลา มันจะมีกลิ่นของโลชั่นติดในเหยื่อที่เราปั้นปลามันจะรู้หรือเปล่าเขาบอกอย่างนั้นบางคน คิดมากถึงขนาดนั้นนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ตกปลา ส่วนมากมันก็ได้อยู่แล้วนะครับ มันได้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าเรามีความตั้งใจเพียงแต่ว่าเราจะไปนั่งตกนานเท่าไหร่นะครับ ไปตก ผมพี่ชาติไปตกแค่ชั่วโมงกว่าไม่เกิน2 ชั่วโมง มันก็ แน่นอนว่ามันก็จะต้อง มีป่ามหรือว่ามีป่ามนี่แปลว่าไม่ได้ปลานะครับ ก็มีป่ามกันบ้างนะครับ แต่ถ้าเรารู้ว่ามีอาการ ปลากินตอดเหยื่ออะไร คันกระดิกสายกระดิกอะไรนี่มันก็มีความสุขแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องได้ตัวก็ได้นะครับ ถ้าได้ตัว ก็ดีฮะได้เยอะได้อะไรคันโกงนี่ หวัดเสียวหน่อยก็สนุกดี แต่เราไม่ได้เน้น ว่าจำเป็นจะได้ต้องได้ปลากลับบ้านเหมือนกับ นักอะไรเขาเรียกว่าอะไร ผู้ชำนาญการด้านการหาปลาอันนั้นไม่ใช่นะครับ ถ้าอยากได้ปลาก็ไปซื้อที่ตลาด อยากได้บรรยากาศก็ไปตกปลา มีคนที่ยืนหยัดอยู่หนึ่งท่านนะครับ เราได้รู้เลยว่าเป็นใครฮะ ขอบคุณมากครับ ปิดเพลงเป็นระยะระยะ เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ วันนี้เชียงใหม่บรรยากาศดีฮะไม่ร้อนฮะ ครึ้มๆอ๋อตอนบ่ายก็จะมีธุระ นิดหนึ่งถ้าไม่มีธุระนี่อยากไปตกปลาตอนบ่ายเหมือนกัน ไม่ได้ตกปลาตอนบ่ายมานานแล้วครับ เพราะว่าตกแต่ตอนเช้าอากาศมันดีนะครับ ช่วงนี้มันร้อนจะไปตกตอนบ่ายมันก็ไม่ไหวฮะ เคยมีเพื่อน คนใกล้ๆกันเนี่ยครับบ้านใกล้ๆกันเนี่ยไปตกปลาจน เขาเรียกอะไรอะ หน้าแดงออกแดงแดงแดงแล้วก็จะเป็นลมครับ เขาเรียกว่าเลือดสูบฉีดดีมั้ง อ่อนยองเซโย ก็โอเคครับไม่มีอะไรวันนี้แวะมาทักทายนิดหน่อยเอาสัก15 นาทีก็พอนะครับเพราะว่า ก็มีคนแวบเข้ามาหลายเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่มีใครพิมพ์ถามอะไรนะครับ คุยถึงเรื่องตกปลาการทำคลิปครับการทำ YouTube นะครับ จะให้ถึง1,000 คน จะให้ถึง1,000 คนก็ ทำคลิปสั้นนะครับทำคลิปสั้น ไม่เกิน11วินาทีนะครับ อยากทำ YouTube ให้มีผู้ติดตามถึง 1,000 ไวๆนะครับ ให้ทำคลิปสั้นไม่เกิน11วินาที ให้ได้แสงสีเสียงและสาระครบนะครับ ลองทำดูแล้วก็โพสต์ไปถ้าโพสต์ไปแล้วมีคนดูก็ มีวิวยอดวิวก็มากๆหน่อยก็โอเคก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆทำให้สังเกตดูตรงสตูดิโอนะครับหรือ อะไรห้องเขาเรียกข้างหลัง YouTube นะครับ YouTube Studio มันจะมี แต่ละ24ชั่วโมงหรือว่า48ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีกราฟของมันนะครับ มันจะมีกราฟของมันนะครับถ้ากราฟมันเริ่มลงก็ให้โพสต์คลิปใหม่ทันทีเลยนะครับถ้ากราฟมันเริ่มลงก็โพสต์คลิปใหม่ทันทีหรือว่ายอดวิว มันจะแสดงอยู่ด้านบนนะครับที่จำนวนผู้ชม สังเกตดูถ้ามัน มีตัว อักษรสีเขียว วิวมันขึ้นก็ให้ ก็ยังดีแต่ถ้ามันเริ่มตกอักษรมันตกลงนะครับก็ให้โพสต์คลิปใหม่ให้ลงคลิปใหม่นะครับดันมันไปเรื่อยดันไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้มันสม่ำเสมอนะครับ ไม่ให้ยอดวิวมันตก นะแล้วก็ผู้ติดตามมันก็จะมาเองนะครับฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับตอนเช้าประมาณ6 โมงกว่า7 โมงกว่านี่แหละครับเนาะ ขอบคุณครับสำหรับคนกดไลค์นะครับสวัสดี